น้องข้าวคะเอ่อเวลาป้าเบญจกายไลฟ์สดให้คนมาดูเราเยอะๆน่ะ อ่าทรงผมสำคัญไหมคะป้าเบญจกายต้องรัดแกะเหมือนน้องข้าวไหมคะถึงจะมีคนมาดูเยอะ
อืมว่าเป็นยังไงรู้ป่ะหางหางมันตัวอะไรมันต้องเงินตัวทอง
ๆฮะ
มันต้องเงินตัวทอง
หางหางผมเหมือนตัวเงินตัวทอง
อืมใช่
ใครบอกหนูลูก
หนูคิดมาเอง
หนูเห็นมาเองอ๋อ หมายถึงว่าไม่อ่าหมายถึงว่า อ๋อหาง
แต่มันไม่ใช่เงินหรอก
หางหางไม่ใช่เหมือนตัวเงินตัวทองลูกหางแบบว่า อ่าขายของแล้วปังอืมเฮงเฮง
อืม นะหนูก็ไม่รู้หนูก็พูดตามภาษาหนูไปมันต้องเงินตัวทอง
เออ เหมือนตัวเงินจะไม่ใช่
อืมอืม
ไม่ใช่หนูน่ารักไม่ใช่ไม่ใช่
อืมอืม
ไม่ใช่ตัวเงินตัวทองแต่เป็นคนอ่าขายของแล้วได้เงินได้ทองลูกไม่ใช่ตัวเงินตัวทอง
ใช่อืม
อืมสสรุปแล้วสรุปแล้วป้าเบญจกายไม่ต้องรัดแกะเนาะ
หนู ใช่
เออก็มีคนมีคนดูใช่ไหม
ว่าเป็นยังไงรู้ป่ะใครใครมัดผมให้อืมช่างเปิ้ลบิวตี้
ช่างเปิ้ลบิวตี้อ๋อ
ช่างเปิ้ลบิวตี้
แล้วเราเลือกทรงได้ไหมจะให้แม่รัดทรงอะไรหรือแล้วแต่ช่างเปิ้ลบิวตี้
แล้วแต่ช่างเปิ้ลบิวตี้
อ๋อ
ใช่
ทรงอะไรหนูก็น่ารักหมดเนาะ
ใช่ทรงอะไรหนูก็น่ารักเบ้ย
อืม อื
มีทรงไหนที่หนูจะไม่น่ารักหมดอ่ะ
ม ไม่มีเลย
ไม่มีเลยมีแต่สวยทั้งนั้นเลย
อืม เออ ใครก็สวยสู้น้องข้าวไม่ได้
เราดูดิ รถหนูมีสามคันมีสกูตเตอร์มีจักรยานมี
อ๋อ
มอเตอร์ไซค์มัน รอดูนะ
มี มีมอเตอร์ไซค์อ๋อแว้นด้วยอืม
มัน มาเหมือนรถน้ำบักอะ รถน้ำบักรถน้ำบักอยู่นู่นแต่แต่แต่มองไม่เห็นเพราะว่ายังไม่ได้เปิดบ้าน
อ๋อค่ะค่ะ
เพราะว่ามันมืดอยู่
มันมืดอยู่อืม ย้ายมากี่วันแล้วคะย้ายบ้านมากี่วันแล้วคะ
ตั้งนานแล้ว
หลายวันแล้วเหรอคะ
หลายวันแล้ว
ขนของหนักไหมน้องข้าว
หนักสิ ขนของมาที่บ้านหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดทับสาม หนักมากเลย
อ๋อหนูได้ขนอะไรมามั่งคะ หรือหนูเดินเฉยๆเดินตามเข้ามาเฉย
เออ ไม่ใช่ หนูขนมา
ๆอ๋อ
แต่แต่แต่หนูอยู่ในรถหนูไม่ได้ลงไป
อ๋อ หนูไม่ได้ลงไป
เพราะว่าคุณแม่ไม่ให้ลงไปให้เปิดกระจกดูคุณแม่
อ๋อ กลัวกลัวตากแดดเดี๋ยวดำ
ใช่
ปีเป็นพรีเซนเตอร์สบู่จะไม่สวย
ก็ ใช่
<laughs> ใครบอกหนูเนี่ย ฮะ
หนูคิดมาเอง
ใครบอก หนูคิดมาเองว่าหนูเป็นพรีเซนเตอร์สบู่กลัวต้องรักษาผิวเพราะว่าตัวเอง่เป็นพรีเซนเตอร์สบู่หนูฉลาดมากเลยนะ
ใช ใช่
น้องข้าวฉลาดมากเลยอ่ะ
ใช่แล้ว
อืมรู้ด้วยว่าเป็นพรีเซนเตอร์สบู่อยู่อืม
อืม อืม ใช่
เคยไปปฏิบัติธรรมไหมคะ
ไม่เคย
ไปวัดนะคะ ไปวัด
ไปค่ะ
อ๋อ
วัดอะไรอ่ะ
วัดป่าพุทธชินวงศ์
อ๋ออุ๊ยจำได้ด้วย
ใช่มามีมีป้าอะไรนะ ป้าพยง ป้าพยงใส่เสื้อสีเทา
อ๋อ
แล้วก็
อ๋อ
ป้ามะลิ
เป็นเขาเป็นอะไรคะเขาทำอะไรในนั้นคะ
ใช่ เขา จะเตรียมกับข้าวให้หลวงปู่
อ๋อ เขาเป็นอ๋อเป็นแม่ออกเนาะเขาเรียกแม่ออกอืม
มันหลวม เมื่อกี้หลวม นู่นก็ปุกอมสินพี่ก้องก็อยู่นู่น หลังหลังตู้เย็นหนู
อ๋อ พี่ของพี่ก้องล้นหรือยังคะ เงินล้นหรือยังของพี่ก้อง
ยังเลย
ยังเลยอ๋อ
แต่แต่มันไม่ใช่อันเดียวกันหรอกเพราะว่ามันเป็นอะไรนะแม่ ที่ที่พี่ก้องให้หนูมา ตัวอะไรไม่รู้เดี๋ยวถามพี่ก้องก่อนพี่
พี่ก้องไม่ว่างลูกพี่ก้องเรียนอยู่ค่ะลูก
ไม่ใช่เล่นเกมเรียนเสร็จแล้วอ่ะ
ป้าอุตส่าห์พูดดีๆแล้วนะหนู
ขับรถแข่ง ขับรถแข่งอ่ากลับกลับเมืองไทยเดี๋ยวเดี๋ยวดูพี่ก้องจะดิบนะ เดี๋ยวดูก่อนดิบปะ มาดิบ ดิบกี่ดิบ ดิบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็
ให้ให้เครดิตพี่บ้างสิว่าพี่เรียนหนักไม่ใช่บอกเล่นเกม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ แม่ ไอ้เมียว เชี่ยวเชี่ยวเชี่ยว แมวมาไหม แมวใครวิ่งผ่านบ้านเลย
เออน้องน้องข้าวอย่าไปใกล้นะเดี๋ยวโดนกัดนะคะลูก
ใช่เพราะว่าหนูไม่ชอบแมวอยู่แล้ว
เพราะหนูเป็นภูมิแพ้แพ้ขนแมวด้วยเนาะ
ใช่ แพ้ขนแมวด้วยถ้าถ้าถ้าเราถ้าเราไปไป จับนี่อืมเป็นแมวเลยอืมจะจะเป็นเสียงแมวเลยแมว อืมค่ะ
เออ
ค่ะ
<laughs> อ๋อน้องข้าวโดนขนแมวไม่ได้นะเดี๋ยวคันเนาะ
อืม ใช่เดี๋ยวคัน
อืมเดี๋ยวคัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีเสียงแมวแมว กดไลค์รัวๆเลยนะคะ
อ๋อกดไลค์ให้ใครล่ะคะ ให้หนูโอ้เก่งมากเก่งมากเก่งมาก